ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 20 ตุลาคม 2567 งานช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกที่ต้องใช้สื่อต่างๆนะเช่นพวกสื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดียนะครับหรือบางคนนี่อาจจะติดต่อทางประเทศเลยพวกอย่างนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันเป็นไปด้วยดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อเจรจาการสร้าง connection สายสัมพันธ์อะไรต่างๆถือว่าเป็นช่วงที่ทำได้ดีมากๆแต่ก็ยังมีเรื่องของความกังวลความกลัวความวิตกกังวลนะความไม่มั่นใจเข้ามาปนๆอยู่นะก็ต้องพยายามทัศนคติหรือสร้างความมั่นใจให้ตัวเองให้มากนะครับอาจจะกังวลกับเรื่องต่างๆหรือพวกปัญหาก็ต้องเข้มแข็งนะครับนะภาวะนี้มันมีทั้งงานต้องแก้ปัญหางานยากๆงานที่มันอาจจะทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยนะพักผ่อนไม่เพียงพอได้เหมือนกันต้องระวังเรื่องพวกนี้นะครับส่วนใหญ่งานที่เข้ามาเจอแต่งานยากงานที่แบบหินๆทั้งนั้นนะงานหมูๆไม่ค่อยเข้ามานะครับแต่เชื่อเถอะว่าคุณมีศักยภาพเพียงพอขอให้มั่นใจและตั้งอกตั้งใจฝ่าฟันทำไปให้ได้นะครับลูกค้าก็น่าจะมีเงินเยอะเหมือนกันนะครับงั้นก็น่าจะส่งผลดีถ้าคุณแก้ปัญหาเหล่านั้นได้รายได้ก็น่าจะเป็นเงาตามตัวเหมือนกันงั้นการเงินก็ถือว่าดีอยู่มีโอกาสได้จับเงินจำนวนมากด้วยแต่ขณะเดียวกันก็มีเหตุจะต้องใช้จ่ายเยอะพอสมควรอันนี้ต้องควบคุมระวังให้ดีเป็นช่วงที่ต้องคุมเรื่องของรายรับรายจ่ายให้มัน balance ให้มันสมดุลให้ได้นะครับอาจจะต้องมีรั่วไหลไปกับอาจจะบางคนนี่อาจจะต้องแบบแบ่งกับคนอื่นนะได้มาไม่เป็นกอบเป็นกำนะครับได้มาแล้วก็ต้องแบ่งคนนู้นคนนี้หรืออาจจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายออกไปนะครับเช่นใช้ไปกับเรื่องของรถลายานพาหนะนะใช้ไปกับการเดินทางต่างๆพวกนี้นะครับมีเหตุต้องใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยด้านความรักคนโสดก็ถือว่าเป็นช่วงที่น่าจะต้องตัดสินใจให้ดีๆนะครับอาจจะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่อาจจะเข้าข่ายพวกรถไฟเรือเมล์ยี่เกตำรวจดูให้ดีๆแล้วกันไม่ก็เจอพวกเจ้าชู้นะพวกรักเพศเดียวกันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าคุณชอบหรือเปล่านะแต่ถ้าทางคุณจะไม่ค่อยมีเวลานะแล้วก็ระวังเรื่องอกหักรักคุดนะครับช่วงนี้ถือว่าด้านความรักไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่าหรือการทำมาหากินดีกว่าส่วนคนมีคู่นะครับช่วงนี้ก็ต่างคนต่างโฟกัสเป็นคนละเรื่องนะคู่ของคุณก็อาจจะต้องไปโน่นไปนี่นะครับนะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความสุขสบายซะมากกว่าตัวคุณเองก็ค่อยๆหรือระมัดระวังกับอยู่กับเรื่องของการใช้จ่ายยังไงแบ่งเวลาปรึกษาหารือกันบ้างหรือทำความเข้าใจกันบ้างนะครับจะได้ช่วยกันดูแลกันไปมานะส่วนเรื่องสุขภาพนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรคเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดเส้นเลือดนะหัวใจความดันทั้งหลายนะครับถ้ามีโรคประจำตัวเหล่านี้อยู่ต้องระมัดระวังหน่อยช่วงนี้ซึ่งโดยภาพรวมจริงๆแล้วแข็งแรงดีนะครับนะแต่ว่ามีเกณฑ์จะป่วยจะเจ็บได้เนื่องจากโรคที่ว่ามานะครับงั้นดูแลระมัดระวังตัวให้ดีแล้วกัน